โอ้ดอกนี้สาวเอ๋
นี่จ้า โอ้ยสวยๆเลยจ้า
เห็ดแดงซีครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งอันนี้ออกแล้วเด้อจ้า
ตูมครับพี่น้อง
สวยๆกำลังออก
ขาตันๆเลยเนาะ
แมนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 วันนี้มีผู้ร่วมผจญภัยมาอีกคนนึงก็เป็นพี่ชายของเราเองคือพี่สิทธิ์นะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเลาะมาลุยที่ป่าบ้านคณาเนาะสำรวจกันว่าจะมีเห็ดไหมจะหมานไม่หมานก็ไปรอลุ้นรอชมกับเราดีกว่าไปสเอตาซิดไป
จ้า ตำรวจ ไปเลยจ้า
มาครับวันนี้ มาเล่นเห็ดขาวกันครับนี่กำลังขึ้นเยอะเลยครับนี่
เต็มเลยเนาะพี่เนาะ
เต็มเลยครับ ทำเอาพรุ่งนี้นี่ กำลัง
ดอกแหวงๆเนาะ
เล็งๆ อันนี้
ใต้ใบไม้
เห็นไหม กำลังสวยเลยครับ อุ้ยกำลังขึ้นก็มี แล้วทุกคนเห็ดขาว
ตรงนี้3ดอกเนาะ
ตรงนี้3 ดอก 4 ดอกหรือเปล่าตรงนั้นอีกดอกนึง สวยๆ นี่ดอกเล็ก กำลังสวยครับ สวยครับ ดอกใหญ่ข้างทางเลยครับ
หลักๆช่วงนี้ก็จะมีแต่เห็ดขาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เห็นไหมกำลังเยอะแยะเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ตรงนี้ หักแล้ว เจออีกแล้วครับ ฝั่งนู้นเลย สวยๆเลยครับ เนี่ย
โอ้ได้เก็บเห็ดผึ้งอันสีแดงเนาะ
แมน
โอ้ดอกใหญ่ๆงามจ้า
ขาใหญ่ๆอวบๆเนาะสาวเอเนาะ
ใส่อีกนี่
สะออนขา ขาตันๆเลยเนาะ
แมนจ้า อุ้ยพอได้เก็บดอกใหญ่ปานนี้
แมนข้างล่างมีแต่ดอกเล็กๆ
ต้องลงไปเมืองล่างนี้นี่ ต้องลงไปเมืองข้างล่างนี้นี่เฮา มาเด้อตาสีด เก็บเห็ด
หมูนี้
งามๆสามดอกงามๆจ้า
อู้ขาดอกนี้
ขา ตัดเลยเนาะ
ตัดเลย
นี่กำลังสวยเลย
อุ้ยขาอวบมากเลยดอกนี้ สวยๆจ้า
สวยๆเลยครับอีกแล้วอีกดอกนึง
ดอกสวยๆเลยเนาะ
สวยๆกำลังน่ากินเลย
สามตุ่ม
โอ้
เห็ดเผิ่งอันนี้ออกเลยเด้อจ้าแต่ก็ออกบ่หลายเนาะ
งามๆเนาะสาวเอ๋
เนียนอุ้ยอันนี้
อู้ดอกนี้ไหมเอามีดงัดเอาไหม
อู้ มีใจไหมอ๋อ
นี่ไง
เอาอันนี้งัดเอาเนาะ
สิบ่งัดไหม
หัวเพิ่น
โอ้โห้
โอ ย งามจ้ะ
ทางพี่อีกบัดนี้ ทางนี้กี่ดอก
สามสี่ดอก
ป๊าดขดกันอยู่เอาใบใหม่ออกแน่
สาวแห้งกับบ่ได้นี่
หัวหลุด
อู้นี่มึงเพิ่นกำลังออกเชียเพิ่น พุ่น
แม่นจ้ะ
เชียเพิ่นกำลังเดิน
นี่
เมียน ออกก่อน เดี๋ยวละนี่อีกดอกนึง
ดูดอกนี้
โอ้
กำลังงามเนาะสาวอี
ย นี่ดอกนึงจ้ะโอ้โหขา
ดอกนี้ไหม
อุ้ยแมงมุมขน
เจออีกแล้วทุกคน
เจออีกแล้ว
โอ้โหขา
ดอกอวบๆเลยเนาะ
ใหญ่ เต็มปากเต็มคำ อันนี้เอาไปเลย
เอาไปเลย
นี่ เห็ดระโงก
เห็ดระโงกกำพร้า
ระโงกกำพร้า
เก็บเลย
หักเลยเนาะ
หักเลย เอาหักจริงๆ
หักจริงๆสวยๆครับอันนี้
เห็ดเผิ่งสามดอกจ้า งามเลยเนาะ
จ้ะ
สวยๆกำลังออก
แม่นจ้ะอยู่ใต้ใบไม้
ยางไกลเนาะ นี่จ้ะอีกดอกนึง
โอ้เต่าอีก็ดึงแรงโคตร
โอ้ขา โอ้ บ่แม่นอันนี้เพิ่นอันนี้
เจออีกแล้วครับกำลังสวยเลย โอ้โหขาโดนกินแล้ว
โดนแมงเจาะแล้วเนาะ
โดนแมงเจาะแล้วตูมครับพี่น้อง สวยๆแล้วพี่น้อง เห็ดแดง
เห็ดผึ้งแดกซี
เห็ดผึ้งแดง
ตัวนี้แหละแกงอร่อยเนาะพี่
ครับ
นี่จ้าอีกดอกนึงโอ้ยเพิ่นบ่ได้ออกเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
จ้า
ออกหมองละดอกสองดอก
แมน
ยางได้อยู่ดอกนึง อันนี้เขาเจ้าขึ้นแล้วอุ้ยเสียดายเนาะ
งามอยู่ โอ้เสียดายเนาะนี่
ตรงนี้อีกสองดอกเนาะ
จ้า
อู้เพิ่นออกจนเพิ่นบานแต่ว่าเพิ่นก็แข็งงามอยู่
โอ้ดอกนี้สาวเอ๋
นี่จ้า โอ้ยสวยๆเลยจ้า ป๊าดบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เก็บเนาะ
แมน
เห็ดแดงซีครับพี่น้อง หลังสวยเลยนะเนี่ย อีกแล้วครับแดงซี ครับ อันนี้ได้ไหม ลองดูอันนี้ได้ไหม พอได้อยู่ โอเค
โอเคจ้าวันนี้ก็ได้เวลามาสรุปผลงานของเรากันแล้วเนาะสาวเอส
จ้า
ครับผม
วันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างสาวเอส
อันนี้ก็เห็ดขาวเห็ดแป้งเนาะแล้วก็พอเห็ดผึ่ง อันนี้ยังก็
เห็ดผึ้งแดงซี
เห็ดผึ่งแดงสีอีกหมู่หนึ่งจ้า
แมน ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดขาวเนาะ
เห็ดขาวจ้า หายากอยู่
แมนช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะอันนี้เราโอ้โหเดินไกลเติบ
เดินไกล จ้าแมน ออกเป็นจุด
แมนออกเป็นจุดเป็นจุด ก็
ผู้ใดหูหมองเนาะ
แมนจ้ะ
ผู้ใดหูหมองเห็ดขาวก็มาหาเด้อ
แมน โอเคสำหรับคลิปนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ